สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องพ้องปายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งและก็ต่างประเทศได้ไปเด้อ วันนี้จะพาเบิ่ง หมากฮุงมะละกอพี่น้อง <coughs> มะละกอในภูขาเองเนาะ เป็นดกสมควรได้พี่น้อง เด้อ เบิ่งตัวในคันไดนี่ก่อนนี่ ต้นน้อยๆก็เป็นหมากได้พี่น้องเอ้ย สมควรอยู่นี่นะต้น จักสิว่าซ้ำได้พี่น้องสมปูมือเนาะ <coughs> ต้นสมปูมือก็เป็นหมาก หมากสมปูมือแหละพี่น้อง <laughs> ต้นน้อยก็หมากน้อย มันต้นใหญ่ต้นสำแขน หมากมันก็สำแขน หลายหน่วยสมควรอีกว่านี่แค่รู้สิ ประมาณจักหน่วยตัวนี้ ให้ยังมีตัวหนึ่งต้นใหญ่ที่สุดสิพาไปเบิ่งเนาะ <coughs> หมากหลายอีหลีเกือบร้อยพุ่นแหละพี่น้อง อันนี้ต้นนี้ประมาณจักหน่วยนี่เช้านี่เนาะต้นนี้ ประมาณเช้าหน่วย โอ้ถ่ายเท่านี้มันอยากแกะพี่น้องมันจะถอนแทง เช้าหน่วยต้นนี้ ไปจะพาไปเบิ่งต้นต้นมันหลายอีหลีพี่น้อง ประมาณร้อยหน่วยเนาะไปเบิ่งน้ำกันบัดนี้ ต้นนี้อีกระดับอันที่สองพี่น้อง รุ่นนี้ ยังบ่แม่นรุ่นต้นร้อยหน่วยเด้อตัวนี้เด้อ ต้นนี้ประมาณสามสิบสี่สิบหน่วยเนาะต้นนี้เนาะ เป็นคักเป็นแหน่พี่น้องคักอีหลี โอ้ยไหลมาเด้บัดนี้เนาะ ปิดไว้ก่อนมาเบิ่งต้นเป็นพระเอกแท้ๆพี่น้องเป็นต้นนี้บัดนี้พระเอกแท้ๆนี่ ประมาณร้อยหน่วยนะพี่น้องเอ้ยแต่หมากบ่ใหญ่ หักหมากบ่ใหญ่ พูดพี่น้องเอ้ย มีเทิงกับสามสิบสี่สิบเดี๋ยวเนาะหักหมากได้บ่ใหญ่มากลางกับสามสิบสี่สิบ นี่ โอ้ ดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ย แต่เสียที่แต่หมามันบ่ตึงแห้งเนาะแต่หมาคลอดแขนแหลด โอ้ยหลักไหลมาเด้พี่น้องเอ้ยจักเป็นหมาผู้ใดเห่ากระดอกกระเดี่ย จนแหมหู รบกวนพี่น้องบ่แหละนี่มา เอาขอโทษขออภัยผู้ข้าก็ลงปากลงเว้าไปเลยแหละ ใช่เนาะ <coughs> บ่มีต้นเท่านี้พี่น้อง ยังมีต้นนี้อีกเติมต้นนี้ก็หลายมาเติบพี่น้องตัวนี้ ข้าวสามสิบเนาะตัวนี้เนาะ มาเบิ่งต้นต่อมาพี่น้องต้นที่สามที่สี่ อันนี้ก็สมควรได้พี่น้องนี่มากใหญ่พี่น้องตัวนี้ ทั้งดกทั้งใหญ่นี่เนาะ โอ้โหยาวพี่น้องบ่มีแกนเด้อแกนมีน้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ภาคขนาดเนี่ยว่ะ ผีมือผู้ขายเองว่าซะปลูกเองเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งต้นต่อไปอีกพี่น้อง ต้นต่อมา บ่ดกปานใดพี่น้องขอหยอดแขนแหนหมอนี่จักเป็นหยัง ต้นนั้นเป็นแหน่พี่น้องแต่ว่า หมากบ่งามตัวนั้นเนาะ สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิดต้นเด้อพี่น้อง ต้นไปตามระดับต่อไอ้สิบกว่าหน่วยตัวนี้สิบปลายห้าเช้าหน่วยเนาะ เบิ่งต้นนี้มานี่ ต้นนี้น้อยๆก็หักเป็นดีอยู่พี่น้องอยู่น้ำยางหางบ่ใหญ่เนาะกำลัง ขาหวานในผักกาดผักกาดน้อย เพราะเมื่อกี้กระปุ่น กำลังขึ้นพี่น้องหาเบิ่งต้นต่อไปอีก ต้นนี้กำลังเป็นหมากพี่น้องยุกจิก หัน กำลังเริ่มเนาะในหมากยาวขึ้นมาเบิ่งทางนี้อีกบัดนี้พี่น้อง นี่ ต้นนี้เด็กสมควรพี่น้องนี่นะ หมากงามสมควรประมาณสิบปลายห้าเช้าหน่วย เนาะตัวนี้ก็ได้ เบิ่งตัวนั้นอีกต่อไป ตัวนี้บ่เป็นปานใดพี่น้องสองสามหน่วยหมอนี่ พี่น้องแค่แนดเนาะบ่งามปานใดหากมันบ่เดินตัวนี้เนาะ ไปเบิ่งต้นนั้นดูพี่น้อง ต้นสุดท้ายก็ว่าแม่นว่าใกล้สิสุดท้าย นี่ สรุปแล้วก็หลายต้นจนนับบ่อยากได้พี่น้อง จื้อบ่ได้ หาหกเจ็ดต้นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยอย่าไปงมากะ อ๋อต้นนี้คือเก่าพี่น้องก็ต้นอิฐนี่ หัวคันไดนี่เนาะ เก้าสามสิบหน่วยไปเลย สุดท้ายสิเบิ่งดอกอันนี้พี่น้อง นี่ดอกหยังพี่น้องว่างามอีหลี ดอกหวานส้นบ่หอมๆเด้ มันบานหอมๆพี่น้องเอ้ยนี่ ดอกหวานส้นหอมเป็นตาอ่อนซ้อนงามคัก อันนั้นคือต้นขี้เหม็นเนาะ อันนี้ต้นไม้อีช่างวะผู้ขากระบู งามเหมือนกันได้นี่ก็ได้ ต้นบอกเรียนใหม่ต้นดอกไม้ดอกตอกมันไม่ครบอะไรพี่น้อง มาหุ่งเนาะนี่ อันนี้บ่อยากงามปานใดเป็นปานใดพี่น้องเอ้ย ยอดแขนแหนบ ต้นไม้บอกมงคลวะ อันนี้เป็นต้นพิชังอันนี้ กระป้อมกระป้อม กระดกกระดกหัวขอบ
ห้อยใส่ทางหน้าได้บนสิพากันดึงมือนั้นดึงสะเลย จะออกไปสามมือเลย เอาเบ่งนะ
ต้นยังเรียกสับบ่
เป็นเรียกสัตว์ เรียกสัตว์
ลิ้นทอง ฮะ กกไปทางเกาะลิ้นยังเนี่ยลืมลิ้นลิ้นลั่นนี่นะพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งต้นไม้ปฏิทิพแสดงพี่น้อง มันของมงคลเนาะ เอ้าว่าไรยาห่างครับจบคลิปเพียงเท่านี้กับพี่น้องเอ้ย พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไปใช้พรพี่น้องทุกท่านที่เบิ่งที่ชม อยู่ดีมีแห้ง อยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัว เพื่อสุขุทุกคน สบายดีเด้อพี่น้องลาไปก่อนสบายดี